เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรแจกกันบ้างนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวแนะนำแล้วกันนะครับผมในเรื่องของภารกิจที่ต้องทำนะครับผมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแจกตำนานกันยับยับเลยนะครับผมภารกิจเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 อันตรงนี้นะครับเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้นะครับตรงนี้จะแจกอยู่ด้วยกัน 21 ครั้งนะครับผมสำหรับ Change Deal นะครับคัดสรรนักเตะตรงนี้นะครับวิธีการถ้าเราอยากเก็บก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะพาให้เราไปเล่นอีเวนท์ที่มันกำหนดนั่นเองนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ไปที่อีเวนท์ที่เล่นเนาะแต่ว่าจะพามาที่แพ็คนะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่สุ่มด้วยกัน300 คนนะครับผมก็ เราน่าจะได้สุ่มเยอะอยู่นะอันนี้นะครับผมพยายามไปเก็บอีเวนต์ให้ครบแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าใครสุ่มตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยมาเลือกนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับผมเพราะว่า ถ้าเรา ไปเลือกก่อนอะไรแบบนี้ถ้าเราได้ Change Deal มาก่อนแต่ว่าตัวนั้นน่ะมันได้ทีหลังอยู่แล้วแหละนะครับโอเค มันจะมีอยู่ด้วยกัน2อันเนาะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสุ่มนะครับอันนี้เนี่ยก็คือสุ่ม ฟรีนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับผมก็รวม login นะครับผมรวมอะไรต่างๆที่แบบเขาแจกให้นะผมเราก็มาสุ่มเอานะตรงนี้นะครับไปเล่นอีเวนต์เอา ได้ออนเตกรามานะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกนักเตะนะครับอันนี้น่าจะเลือกได้ประมาณ เลือกได้1คนนะครับผมตรงนี้เลือกได้1คนนะครับมหากาพย์7คนนะอันนี้นะครับ โอเคช่วงเวลาก็ตั้งแต่วันที่18เดือนนี้นะครับจนถึงวันที่15นะครับปีหน้าเลยนะครับ เดือน1เนาะโอเค ส่วนอีเวนท์ที่เราต้องเก็บก็มีด้วยกัน2ภารกิจนะครับผมเข้าไปที่ตรงภารกิจนะครับก็กดไปที่ตรวจสอบนะครับซึ่งตรงนี้ก็แจกเหมือน match up เลยนะครับผมจะมีนับเลยนะครับเนี่ย1 2นะครับ3 4 5นะครับ6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20นะครับตัวนี้20อันนะครับผมก็ให้เราเข้ามาเล่นละกันนะครับผมมันก็จะได้สุ่ม ถ้านับตรงนี้น่าจะประมาณ40กว่าใบไหมนะครับ แต่ถ้าดูในตรงนี้ก็ จะบอกว่า21นะครับผมแล้วก็ get อีก1เปิดฟรีเนี่ยประมาณ21ครั้งไหมอะไรแบบนี้ login สูงสุดได้ Change Deal 27 Change Deal login น่าจะ20 27อันนะครับผมใช่ไหมเนาะนะครับผมก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม แล้วก็มีแจก item นะครับผม ต่างๆเนี่ยตามที่เขากำหนดเมื่อกี้แหละนะครับที่พาเข้าให้ดูนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า เราจะได้เยอะแค่ไหน เราก็พยายามเล่นอีเวนต์ให้ครบนะครับผมแล้วก็เก็บทุกอีเวนต์เก็บทุกภารกิจนะครับรับรองว่าเราได้ครบแน่นอนนะครับผมสำหรับ Change Deal เนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะครับ ถ้ารวมๆก็จะประมาณ 20 ขึ้นอยู่แหละนะครับผมที่เราจะได้สุ่มเนาะ21 ครั้งขึ้นอ่ะนะครับโอเค วิธีการก็คือให้เรามาเล่นอีเวนต์ตามที่เขากำหนดนะครับ อีเวนต์ทั่วไปเลยทัวร์นาเมนต์ก็เก็บได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะ แจกได้นั่นเองนะครับพอเราสุ่มได้เราก็ไปเปิดนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีให้นะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บมันน่าจะให้ทุกอันไหมนะครับผมทั้งเล่นกับคนแล้วก็เล่นกับบอทนะไอตัวที่เป็นภารกิจตรงนี้นะครับเนี่ยไอที่เป็น match pass เนี่ยมันคือมันนับให้5นัดนับให้4นัดนับให้ครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย1 2ก็คือมันเป็น change เดียวตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ เนี่ย ก็คือพยายามมาเล่นตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปแลกตัวนักเตะเนาะนะครับผมส่วน ข้อมูลตัวนักเตะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเราควรที่จะเลือกใครเดี๋ยวจะจัด tier ให้แล้วกันนะครับว่ามีตัวไหนที่น่าแลกน่าสนใจบ้างนะครับถ้าให้มองดูจากตรงนี้เนาะนะครับผมก็มองว่า มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่ใช้งานได้จริงๆเนาะนะครับผมนอกนั้นก็น่าจะเบบีนะครับพื้นๆอะไรแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับตรงนั้น วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำคัญเลยให้เพื่อนๆ login เข้าเกมทุกวันนะครับผมแล้วก็เก็บอีเวนต์ให้ครบทุกอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เก็บ match pass ที่เขาให้เล่นทุกอันให้ครบนะครับผมเราก็จะได้เปิดครบเลยนะครับไม่ว่าเขาจะแจกกี่อันเราเก็บได้หมดถ้าเราทำตามนี้โอเคประมาณนี้นะครับเก็บได้เสร็จเก็บได้ไวแน่นอนนะครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาสรุปว่าใครเก่งไม่เก่งในแพ็คนี้7ตัวที่เป็น epic มาให้แลกฟรีเนาะนะครับ1คนนะครับในรอบปีใหม่ รอบนี้ของพี่โคก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ